สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมจะมารับเหรียญ Binance นะครับ อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับที่จะรับเหรียญนะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับผม เข้ามานะครับลิงก์อยู่ใต้สมัครนะครับ เราต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ โดยใช้กระเป๋า Binance นะครับ เขาบอกว่ากระเป๋าเป็น BSC Network นะครับ BSC Network นะครับ อยู่ตรงไหนคืออะไรนะครับเรามาดูกันนะครับ ไปที่แอป Binance นะครับ แล้วก็ไปที่ กระเป๋าตังค์มุมล่าง ล่างขวานะครับ แล้วก็ไปที่สปอตข้างบนนะครับ จากนั้นก็ กดฝากนะครับ แล้วก็ไปที่คริปโต ไปที่ Binance นะครับ ตรงนี้ถ้ามันไม่ขึ้นก็สแกนหาตรงนี้ได้นะครับ ข้างบนครับสแกนหา BNB นะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้มันจะเป็นกระเป๋า BEP 2นะครับ ให้เราไป ตัวนี้นะครับ BEP 20 BSC นะครับ กด Copy ไปเลยนะครับ จากนั้นนำ มาวางตรงนี้นะครับ เราก็กด Dashboard นะครับ นี่ครับ ได้แล้วครับผม ยอดเงินของคุณ 0.2 BNB นะครับ ดูวันที่นะครับ เวลานะครับ เวลาตรงนี้นะครับผม มันจะลดลงเรื่อยๆนะ ก็คือเหลืออยู่ 3 วันนะครับ 2 ชั่วโมง คิดว่ามันน่าจะ โอนเงินเข้ากระเป๋าตังค์ให้เราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ พออ่านดูแล้ว มันบอกว่า ตอนนี้บัญชีของคุณมีสิทธิ์ได้รับของแถมขณะนี้คุณ มี 0.2 BNB นะครับ จุดจับตาดูกระเป๋าตังของคุณในการชำระเงินจะส่งเร็วๆนี้ มันน่าจะส่งอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่ไม่มี เว็บเทรด Binance นะครับ ก็ ใช้กระเป๋าของ Trust Wallet ก็ได้นะครับ นี่ครับ Trust Wallet นะครับผม มาที่ Wallet นะครับ แล้วก็ ไปที่ Smart Chain นะครับ BNB นะครับ แล้วก็ Copy ตรงนี้ไปนะครับ ทำสำเนาตรงนี้นะ Copy นะครับ แล้วก็ไปวางนะครับ ที่หน้าเว็บนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ ไปก่อนละครับ บ๊ายบาย